เอาเบิ่ง เอาเบิ่งเออเขียน เอา อาจีให้ มือไขสงเทียนใหม่นี้ เปรียบเหมือนบุญมโหฬาร เปรียบ ไปแพทบอกไปน้ำแพทบอกไปน้ำแพทบอกไป ไป ก็ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนกลับมาพบกับสองสาวครูเพชรจ้าสาวครูอาสาบ้านนอกเนาะมื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์เนาะวันศุกร์ที่ เอ่อ ที่แปดเนาะพี่น้องมื้อวานนี้วันครูแห่งชาติเนาะมื้อมื้อนี้ฝนก็บ่ตกเนาะพี่น้องแต่ว่าสภาพดิน แห้งเหนียวกว่าเก่าเนาะพี่น้อง แล้วก็ สิพามาเบิ่งนักเรียนหลังจากสิว่าฝนเซาตกเนาะหลังพายุมา ว่านักเรียนสิมาหลายจังได๋พี่น้อง สิเบิ่งอ่ะสบายดีแน่ นั่งลงดีๆอ่ะนั่งลงนั่งลงลุกมือขึ้น สบายดีตอนเช้าแน่หนึ่งสองสาม เออ อ่าสบายดีเนาะอันนี้จะเป็นห้องปหนึ่งกับห้องปเกียม ห้องปหนึ่งมีจักคนเบิ่งนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าคน ห้องปเกียมสามคนเนาะ ฝนตกแม่นบ่ทางมันยากบ่พวกหลาน
โดย
อ่ะนั่งทาเบิ่งเด้อสักครู่สิไปเบิ่งพวกอ้ายห้องปหนึ่งโอ้ยห้องปสองปสามเด้อ อ่าจะเป็นประจำเนาะพี่น้องว่าเพราะว่าฝนตกทางมันยากเนาะครูเพิ่นก็สิบ่มา ครูเพิ่นก็สิบ่มาเนาะอันนี้ปหนึ่ง ครูเพิ่นบ่มาเพราะว่าครูเพิ่นก็บ้านไกลๆกันนี่แหละแต่ว่ามันก็เป็นหลักสองหลักเนาะทางมันยากเพิ่นก็จะบ่มาเนาะเหลือแต่สาวครูเพชรมื้อนี้มีแต่สาวครูเพชรอยู่โรงเรียนคนเดียวเนาะ มีทั้งเบิดหกห้องพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันนะ ไปเบิ่งห้องปสองปสาม เออ อ่ะสบายดีเด้เบิ่ง
สบายดีสาวผู้
อ่ะ
ขอบใจสาวผู้
เอออันนี้จะเป็นปหนังปหยังกับปหยังนี่
สาว
ปสองกับปสามจะเป็นห้องครูอับเนาะครูจะครูคนหนึ่งสอนสองห้องเนาะได้อยู่เนบกัน ฟังเบื้องนี้เป็นป ปสองปสองมาจากคนนี่ มาหาคน พังเบื้องนี้เป็นปสามปสามมาจากคนนี่
เจ็ด
เจ็ดคนเนาะ นักเรียนเต็มเท่าไรปสามนี่
สี่
สิบเท่าไร สิบสองปสองเด้ หมายถึงนักเรียนเต็มเนาะ
กูถ่ายวิเตอร์อา
มื้อนี้บ่าวครูบอกร้านบ่มาพวกร้านบ่มีปื้มแบบเพี้ยนบ่ โอ้บ่มีปื้มแบบเพี้ยนเนาะบ่าวครูสอนยังบ่ทันให้ปื้มแบบเพี้ยนพวกร้านมันบ่
โดย
อ๋อสาวครูสิให้พวกร้านจดยังนี่ อ่านั่งทาก่อนเด้อซั่นน่ะสาวครูจะไปเบิ่งห้องป สาปสี่และปห้าเด้อ เดี๋ยวสิเอาปื้มแบบเพี้ยนมาให้พวกร้านจด เอ้า อันนี้เป็นห้องปอไหนนี่ปห้าแม่นบ่ มาจักคนนี่
มาชิโอนะ
ออกไปใส่เขามา
มาชิคน
เออ เอาสบายดีในเบิ้ง
สบายดี สาวกู
โอ้เสียตาจุดตื้อ มาทั้งเบิดสิบเท่าไหร่
สิบคนสิบเก้าคนสิบแปด
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบเก้าคน
เต็มสิบเก้ามามื้อนี้จักคน
สิบ
สิบแสดงว่าขาดเก้าพุ่นเนาะ สาวกุตีมยังบ่ทันให้ปื้มแบบเพี้ยนบ่
มันบ่มี
มันบ่มีบ่
ใครก็บ่มีเงินซื้อ
ถ้าแม่นมื้อนี้ตาตารางเพิ่นยังทันให้บ่ ตาตารางเฮียนน่ะเพิ่นบ่ทันให้บ่บ่ทัน โอ้แซนตาสมเฮ็ดแนวนั้น ตายคักบัดนี้ หยุด หยุด เอาเดี๋ยวสักครู่เพชรเอาปืนแบบเพี้ยนมาให้เดี๋ยวให้ผู้ร้านโจดเด้อเพราะว่าสักกุตีเพิ่นโชคสิบ่ได้ลงมาละทางมันยากเนาะ โอ้มีแต่ เอาปสี่ นั่งดีๆเบิ้งนี่แม่นปสี่ อ่ะสบายดีตอนเช้าในเบิ้ง
สบายดี สาวกูขอบใจสาวกู
ปสี่นี่ก็สักครู่แม่มคือสิบ่มาเนาะ เพิ่นเอาปืนแบบเพี้ยนให้อยู่บ่ ยังบ่ทันมีอีกบ่นี่ก็ดิ บ่มีแล้วสาวกูสิสอนจะได้บาทนี่ สิสอนพวกเจ้าจังไดนี่ ฮะ หกห้องสาวกูสิสอนผู้เดียวได้มื้อนี้ เออเพราะว่า วาวคู่วันวาวคู่สอน ก็บ่ได้มาเนาะเพิ่นค่าเบียกเพิ่น สาวคู่ตีบกะทะ <laughs> ครูบ่มาเพราะคนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเพิ่นมีเวียกแน่แล้วก็ทางมันยากแน่ว่าซั่น เออเดี๋ยวสักครู่เอาปุ่มมาให้ ว่าซั่นสักครู่เพชร รับผิดชอบผู้เดียวหกห้องเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้มันอันนี้ก็ดี รับผิดชอบผู้เดียวหกห้องพี่น้องเอ้ย กะ <laughs> แถมยังมีผู้หน่อยเนาะ เอาต่อว่าเลยพี่น้องสอนไป สูตรเด้งรัด <laughs> ให้จดปื้มน้ำให้ กายบทฝึกหัดน้ำนี่ไป แกะเลขน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย สับสนปนเปไปบ่อยากให้นักเรียนขาดเนาะ ครูก็ต้องพยายามเนาะ เสียใช้อยู่แต่ขาบเสาเพราะว่าขาบแดงก็จะเป็นอนามัยก็มีแต่ว่าสีซ้อนเพิ่นขาบเสาเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเข้าห้องก่อนเด้อเดี๋ยววันนั้นจะมาถ่ายเบิ่งใหม่เนาะ เริ่มไขโซเขียนใหม่ เริ่มไขโซเขียนใหม่ ออกขอ นี่มีผู้ใหม่ยืมได้เหรอ เริ่มไขโซเขียนใหม่ ฮะ พักไปโดนหยาดของร้านบ่จือเนาะ เป็นป ห้าแล้วเป็นปปีสุดท้ายแล้วได้สิเรียนอยู่ประถมเนาะ ปีต่อไปก็ขึ้นมหนึ่งแหละ หายัง สะกดบ่ถืออ่านบ่เป็นหวยขึ้นไป บอกร้านก็
แล้วชาคู
เรียนบ่ได้คือเก่า มือไขโซเขียนใหม่นี้ มือไขโซเขียนใหม่นี้ อ้าวสิเบิดแถวแล้วถ้าคู่เอาสองแถวเท่านั้นเนาะ
มือยัง
มือไขโซเขียนใหม่นี้โอ้ยเสียตาเลย โอ้ย
แล้วชาคู
แล้วละบ่ มือไขโซเขียนใหม่นี้ เปรียบเหมือนบุญมโหฬาร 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 โดยโดยโดย
แล้วชาคู
เปรียบเหมือนบุญมโหฬาร อ่าอ่าอ่า แล้วละบอ ของนักเรียนและครูอาจารย์ทุกคน มื้อนี้วันหยังพวกหลาน
วันศุกร์
วันศุกร์เนาะที่เท่าไหร่
ที่สิบเอ็ด
อืมไพ่มาสิบเอ็ด
เอาเปล่า
อืม
โอ๊ย
แก้บทฝึกหัดเนาะ
ด้วย
จงเติม ຕົວເລກໃສ່ບ່ອນຈ້ຳເມັດເນາະ ຕົວເລກ
ไม่บอกนะนะคะ
ມື້ວັນຄານພວກຫຼານຮຽນນະ ແຕ່ວ່າວັນພຸດນະ ຕື່ມຕົວເລກໃສ່ບ່ອນຈ້ຳເມັດຫັ້ນແມ່ນບໍ່ ສາມພັນສີ່ຮ້ອຍ
หาที่แปด
ຫ້າສິບແປດ ອີຫຍັງອີຫຍັງ ໂອ້ ມາມາມາ ເອົາປຶ້ມຂຶ້ນມາທຸກຄົນ ແກ້ບົດຝຶກຫັດເດີ້ ໄປແພດບອກໄປນ້ຳແພດບອກໄປນ້ຳແພດບອກໄປ
เด้อ
ໄປ
ตอนนะจะพายขนมก่อน
ອ່ະ ຈະໄປຂາຍຂະໜົມບໍ່ ໄປໃສ່ ໂອ້ຍເນາະ
เออ เจ็ด
ອື บ่เอาลูกบ่เอา เอา ทั้งเบิดสี่ขอเนาะ เห็นบ่
เป็น
สามพันสี่ร้อยห้าสิบแปด แล้วคู่กายเห็นไหมล่ะ ตื้มตัวเลขใส่บอลจับเม็ดเนาะ
โดย
อันนี้นี่ก็คือการคือขอเธอเนาะ เอาไป เออไปไปเด็ดจะหน่อยสักครู่เอา สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า สองคูณกับหยังจะสิออกสองพัน แปดคูณกับหยังจะสิออก แปดร้อยเก้าคูณกับหยังจะสิออกหัวสิบเนาะ แล้วก็หัวหน่วย เอา สักครู่สิมาพาอ่านกอไก่เนาะ หอดห่อเพื่อนเนาะ ใครอ่านบ่ดังเนาะสาวคู่จะบ่ให้เมื่อเด้อ ฉะนั้นพวกหลานต้องอ่านดังๆเนาะเอา หนึ่งสองสามกอ ดอ นอ นุ บอ แบ พอ พา ขอ ผึง พอ ขุน ฟอ ไฟ มอ ยอ ลอลิง รอระฆัง วอ หอ อ ฮอ เก่งหลายต้องซุบเสื้อตัวเองแน่เออแสดงว่าเบาว่าทุกคนเนาะ เอาบ๊ายบายเซนตาเนี่ยบ๊ายบา ย บ๊ายบายเด้อเซตา บอกหมู่ได้เด้อว่ามื้อแลงก็บ่ต้องพากันมาหรอก อยู่ช่วยเวียกพ่อแม่เนาะพากันเมื่อซะ บ่มื้อแลงบ่ต้องมาดอก พิงกี้คือมาส่งสาเถอะจ้ะ ฮะ ไปบ๊ายบายบ๊ายบาย เอา ว่ายังจะ เอ้ย เอาเอา เฮ้ย เฮ้ย อ้าวคลิปนี้ก็ นักเรียนก็เมื่อเบิดแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่า ครูบ่สามารถสิเบิ่งแยงความปลอดภัยของได้นักเรียนแล่นเด่นแล่นหยังเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยเด้อลาไปกับเซนตะคีลือ บ๊ายบายบ๊ายบาย บาย